ถนนแถวแถวลาดกระบังฮะ
อืม
ลาดกระบังนี้บอกว่า ท่วมมาตอนนี้ชาวบ้านเจอน้ำท่วมมาหกวันแล้ว อันนี้ของจริงแยกลาดกระบังถึงถนนหลวงแพ่ง นะครับเมื่อวานนี้ก็มีน้ำท่วมขังบนถนนทุกช่องจราจร บางช่วงระดับน้ำสูงกว่าฟุตบาทนะครับเช่นหน้าสำนักงาน เขตลาดกระบังนะครับจุดตัดถนนลาดกระบังแยกสนามบินสุวรรณภูมินะฮะก็ทำให้รถที่สัญจรผ่านหลายคันครับเจ้าหน้าที่จากกองช่างโรงงานกทมก็ไปตั้งจุดอำนวยความสะดวกช่วยเหลือซ่อมรถให้กับประชาชน ก็พบว่ามีรถเสีย ประมาณยี่สิบคันนะเฉพาะเมื่อวานนะ ที่จะต้องช่วยกันซ่อมช่วยกันอะไรเนี่ยนะฮะ ชาวบ้านก็คือคุณจันยาเวชกิจนะครับ เอ่อเป็นเจ้าของร้านอาหารอยู่แถวแถวริมถนนลาดกระบังนั่นแหละ แกก็ชี้ให้ดูเลยนะครับบอกว่าบ้านแกในน้ำท่วมมาสามวันละ เธอกับสามีเองก็เอาแผ่นคอนกรีตมาวางป้องกันไม่ให้น้ำทะลักเข้าเข้าร้าน นะครับ แล้วก็ซื้อเครื่องสูบน้ำสองเครื่องมาติดตั้งด้วยนะ นะฮะเพื่อสูบน้ำออก แต่ก็น้ำก็ยังไหลย้อนกลับมาท่วมอยู่ดีเพราะว่าปริมาณน้ำในคลองประเวศบุรีรมย์อ่ะมันสูง เออสูบออกยังไงมันก็ย้อนกลับมาท่วมอยู่ดี มันระบายไม่ได้นะครับก็ถือว่าได้รับผลกระทบเพราะว่า คลื่นน้ำเนี่ยกระแทกเข้ามาบริเวณหน้าร้านอยู่ตลอดนะครับ ที่ผ่านมาถามว่าเคยไหมน้ำท่วมนานแบบนี้นะครับแกก็บอกว่ามันก็ไม่นานนะมันก็ลดแต่ช่วงนี้สัปดาห์หนึ่งก็ท่วมนานถือว่าค่อนข้างผิดปกติ ก็สอดคล้องกับที่ท่านผู้ว่ากทมพูดนะครับ ว่าอะไรอะไรก็ระบายได้แต่ปัญหาคือคลองมันล้น
อืม
พอคลองมันล้นเนี่ยนะครับมันก็ระบายออกลำบาก อ่ะไปฟังเจ้าบ้านนะครับ
ตกปุ๊บน้ำมันก็จะขึ้นมาขึ้นมาแบบเนี้ยแต่ว่ามันก็จะยุบลงไปพอพอสักพักประมาณสามสี่ชั่วโมงเนาะมันก็จะยุบ
ครับ
โดยปกติอะนะคะแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นอะไรน่าจะน้ำในคลองเต็มมันก็เออเมื่อวานเนี้ยอยู่ๆก็ยังไม่ฝนไม่ทันตกนะมันเอ่อขึ้นมาแบบอย่างเงี้ย แล้วก็เมื่อคืนประมาณเที่ยงคืนนะคะมันเอ่อขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยอะ
อื
มัน
ม
ใช่
มันสองวันแล้ว อันนี้ค้างคืน
ค่ะ
ปกติจะไม่ค้างคืน
ใช่
อันนี้ท่วม
อันนี้ค้าง
สองวัน
ท่วม
วันค้างคืน
ท่วมมากี่วันกี่คืนแล้ว
นี่ประมาณสองวันสองวันค่ะ
สองเนาะ สองวันสองวันสองคืน
อืม ค่ะ
ส่วนบริเวณหมู่บ้านเคหะนครสองนะครับซอยลาดกระบังสามสิบหกชาวบ้านประมาณหกร้อยครัวเรือนครับ ก็ต้องใช้ชีวิตอยู่กับน้ำนะฮะที่ขังมาประมาณหกวันแล้ว ชุมชนถูกน้ำท่วมตั้งแต่ต้นซอยถึงท้ายซอย นะฮะบางจุดเนี่ย ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าเกินครึ่งเมตรเลยนะคุณรัชนี
อื้อฮือ
นะฮะ น้ำที่ท่วมขังเนี่ยตอนนี้เริ่มส่งกลิ่นเหม็นครับขณะที่การเดินทางเข้าออกก็เป็นไปด้วยความยากลำบากเนื่องจากว่าบางจุดนั้น รถเล็กผ่านไม่ได้ เขตก็มีการจัดรถหกล้อไปรับส่งประชาชนเข้าออกนะครับ เออบางส่วนก็เอารถของตัวเองเนี่ยไปขนกระสอบทรายมาจากเขตลาดกระบังนะครับเอามาเสริมแนวป้องกันนี่ลงทุนขับรถไปเอากระสอบทรายที่เขตนะเขตเขาก็เตรียมกระสอบทรายไว้บริการนะแต่ล่าสุดน้ำท่วมกระสอบทรายแล้วนะครับและล่าสุดนะฮะบริเวณทางเข้าสำนักงานเขตน้ำก็เต็มนะครับ
อืม
ชาวบ้านในชุมชนคุณชนิดาบอกว่าใช้ชีวิตกับน้ำท่วมขังมาก็ยากลำบากนะครับเพราะว่า
อืม
ในบ้านมีแต่ผู้สูงอายุเป็นผู้หญิงด้วยมีคนป่วยติดเตียงอยู่ด้วย
โอ้ อืม ค่ะ
ก็ต้องจ้างคนไปยกกระสอบทรายมาวางที่หน้าบ้านช่วยกันวิทน้ำออกจากตัวบ้านนะครับน้ำท่วมสูงครั้งนี้เขาบอกว่าที่อื่นยังไงไม่รู้นะแต่ที่บ้านแกมันหนักกว่าปีห้าสี่
อืม อืม
เพราะมันหกวันแล้วเนี่ยหกวันแล้ว อ่ะฟังดูครับ
นี่ลำบากมากเลยก็คือยังไงขอให้คือหน่วยงานต่างๆเนี่ยมาช่วยเราหน่อยเพราะว่าเราคือออกไปทำงานก็ไม่ได้ตอนนี้บ้านนี้มีคนแก่อยู่สองคนแล้วก็คนพิการหนึ่งคน
คนพิการหนึ่งคน
อืม
แล้วผู้ชายก็มีเด็กเขาก็ต้องออกไปทำงานข้างนอก
อืม
ซึ่งออกไปทำงานก็ทำงานไม่ได้
ครับ
รถก็จอดไม่ได้
อืม
คือตอนนี้ว่าบ้านบ้านเราสูงที่สุดแล้ว
รถต้องเอาไปจอดข้างนอก
ครับ
แต่ว่าบ้านอื่นเนี่ยที่หกร้อยกว่าหลังคาเรือนที่เขาต่ำกว่าเราอ่ะเขาก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
อืม
อย่างน้อยขอให้หน่วยงานราชการหรืออะไรเงี้ย
ครับ
มาดูแลเราหน่อย
ท่วมมาแล้วกี่วันครับที่นี่?
ท่วมมาแล้ว
วันนี้วันที่ห้า
วันที่ห้าหกวันแล้วหกวันวันนี้ค่ะ
นี่แหละค่ะ
นี่แหละฮะท่านผู้ชมครับห้าหกวันแล้วแกบอกว่า
ลาดกระบังโอ้โฮ
หนักกว่าห้าสี่หลายคนก็บอกว่า
อืม
มันเป็นไปได้นะครับเพราะว่าคือน้ำก็ถูกกันไว้เป็นบางช่วงบางจุดใช่ไหม
อืมเพราะ อื
มันไม่ได้ปล่อยบาเหมือนกับสมัยก่อนสมัยก่อนคือมันกันอะไรไม่ได้แล้ว
ม ค่ะ
ก็บาไปนะครับ
เออ โอ้โฮ
อืม
อ้าว ก็ลาดกระบังยังหนักนะคะ